สวัสดีครับ เรากำลังนั่งรถไฟฟ้าจากสถานีช่องนนทรีไปสถานีใหม่เซนหลุยส์
ว่า
เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันครับ สองศูนย์สองหนึ่ง
แล้ว
สถานีต่อไป เซนหลุยส์ Next station Saint Louis.
สถานีเซนหลุยส์มันอยู่ระหว่างสถานีช่องนนทรีกับสถานีสุรศักดิ์ครับ
เขายังเขายังบอกว่า เรื่อง เรื่องลูกฉัน แค่นั้นคือ เออ แล้วพอเขามาเราแล้ว เขาว่า
เซนหลุยส์
คือฉัน ฉันก็คิดว่า ไม่ทำงานลำบาก ฉันก็มองว่าฉันก็มองว่าที่จริงฉันทำงาน
อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ บ๊ายบาย